โกสุม
พี่ไม้ พี่ไม้ก็สุปวดท้องไม่ไหวแล้วพี่ไม้
ที่นี่ไปตามหมอมาให้นะโกสุม
โอ๊ย
นางโกสุมมันจะคลอดแล้ว แกต้องรีบไปจัดการกับมันและไอ้เด็กนั้นด้วยนะ
อนงไม่กล้า ไอ้งูนั่นมันจ้องอนงอยู่อ่ะ
ถ้าแกไม่จัดการตอนนี้แกจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ งูตัวเล็กๆอ่ะมันจะทำอะไรเธอได้ฮะไปจัดการกับมันเดี๋ยวนี้เลยไป
อนงไม่ทำ ถ้า ถ้าคุณทิพย์อยากจัดการก็ออกไปทำเองสิคะ
หืม
คุณทิพย์
กล้าขัดคำสั่งฉันเหรอฮะ
ไม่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 
ไปออกไป ไป ไปเองก็ไปเองก็ได้ งู งูผีมันทำให้ฉันเกิดหัวใจวายนะ
ถ้าไม่รีบออกไปจัดการตอนเนี้ย จะไม่มีโอกาสแล้วนะคะ โอ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวข้าล้มหรอก โอ๊ยโอ๊ย โอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้ต้มน้ำร้อนเร็วเร็วเลยเร็วมองอะไรเล่าคุณโกสุมไปไปขึ้นไปอยู่บนเตียงก่อนไหวไหมกลับไปนิดนึงโอ๊ย โอ๊ย เบ่งแต่คุณโกสุมเบ่งเลยค่ะเบ่งเบ่งเออ เออท้องเปิดแล้วท้องเปิดแล้วหายใจลึกๆแล้วเบ่งอีกทีค่ะคุณโกสุมเบ่งค่ะ เออเออ เออ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเบ่งแล้วเบ่ง เห็นหัวเด็กแล้วเนี่ย เบ่งอีกนิดนึง การหายใจเบ่งอีกนิดนึง กั้นใจเบ่งหน่อย
โอเคคุณโกสุม อืม ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณเขาเป็นงูเจ้าที่ ไม่ทำร้ายใคร เข้ามาดูลูกของหนูสิคะ เข้ามาใกล้ๆ เด็กคนนี้ เกิดในคืนที่ฟ้าแลบฟ้าร้อง เหมือนกับนางเมขลา ที่กำลังล่อแก้วให้สายฟ้าฟาดลงมาไม่ขาดสาย หนูจะให้ลูกหนูชื่อว่า เมขลาค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะ
คุณนายจ๊ะ
ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอ ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ